เรื่องเงาในลิฟต์ บางสิ่งในความมืดของลิฟต์เก่าที่ไม่ควรมีอยู่ในนั้น
ดึกขนาดนี้แล้วยังต้องกลับมาหาของ หวังว่าลิฟต์มันยังใช้งานได้นะ
อาคารแห่งนี้ปิดใช้งานเกือบครึ่ง ชั้นบนร้างและเงียบสงัด แต่เขาเลือกใช้ลิฟต์แทนที่จะเดินบันได ทำไมมันช้าแบบนี้ หรือเราเลือกใช้บันไดดีกว่า ทันใดนั้น เงาแปลกๆ เริ่มปรากฏที่มุมกระจกในลิฟต์ มันไม่ใช่เงาของเขา แต่เป็นเงาของใครบางคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง
ใคร ใครอยู่ข้างหลังผม โอ้ยหยุดทำแบบนี้นะ ใครกัน
เงานั้นไม่มีใบหน้า มันเพียงแค่ยกมือชี้ไปที่ประตูลิฟต์ ก่อนจะเลือนหายไป
แค่ภาพหลอน แค่ไฟกระพริบ ใช่ไหม
แต่บางเงาไม่เคยติดอยู่ในกระจก บางเงาติดตามคุณออกมา